สำรวจแหล่งน้ำ ไม่ ตรงเนี้ยปกติ คือว่าแต่ก่อนเนี่ย น้ำมันเยอะไง ก็จะเหลือเป็นประมาณนี้
มันไม่เหมือนพื้นที่ของน้ำ
ใช่ นี่ไง
โอ้ น้ำใสมาก
ใสใช่ไหม
ใช่ เหมือนน้ำทะเลเลยอะ
ใสปิ๊ง
เขียว ใช่
เนอะ ใสมาก
แกอยากลงไหม
โอ้โห ลำธารเนี่ย ลำธาร
วิ บวบ
ฮะ เราเจอบวบป่าเหรอ
ใช่ กินไหม
ใช่ ไม่รู้ ใช่เหรอ ไหนไปดูสิ นี่ไง ฝั่งนี้ก็มีลูก
เนี่ย
ฮะ ใช่เหรอ ใครมาปลูกบวบไว้ในป่า ใช่ไหม ใช่ไหม บวบเหรอ
แกกินจะเก็บไปให้
โอ้ย ไม่เอาอะ แต่มันก็เหมือนบวบเหรอ แต่ว่า
อ๋อ เต็มเลยอะ
มันคือบวบป่าเหรอ
ใครเคยกินบ้าง
มันอยู่ในป่าเลยนะ
มันขึ้นเองตามธรรมชาติ
ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ
เนี่ยลูกให้เต็มเลย
โอ้โห ลูกเต็มเลย แต่ก็น่าจะใช่นะ ใช่เปล่า
แต่มันลายเหมือนบวบเลย
ใช่เปล่า มันคือ
บวบ
เออ บวบ เออ แต่ทำไมมันเป็นลูกเล็กๆ เนาะ
ใช่ มันน่าจะเป็นบวบป่า
บวบป่า
นี่แหละ ดูฝักมัน ใช่
ใช่ ใช่ ใช่
เอาไว้ไปถูขี้ไคล
แต่บวบอะไรมาขึ้นในนี้เนาะ โอ้ย แต่น้ำ
น้ำใส